ทางการเมียนมายังคงเดินหน้าปราบปรามสแกมเมอร์นะคะแต่ว่าด้านหนึ่งทำให้มีชาวต่างชาติหนีข้ามแดนมาที่ฝั่งไทยอีก 21 คนค่ะ ชาวต่างชาติ 21 คนว่ายน้ำข้ามแม่น้ำเมยจากประเทศเมียนมาเข้ามายังฝั่งไทยบริเวณบ้านมหาวงศ์ตำบลมหาวันอำเภอแม่สอดจังหวัดตากก่อนจะถูกทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนูควบคุมตัวไว้ค่ะ จากการตรวจสอบพบว่าเป็นชาวต่างชาติ 5 สัญชาตินะคะแยกออกเป็นเคนยา 12 คนจีน 4 คนไต้หวัน 2 คนเนปาล 2 คนและเวียดนาม 1 คนโดยทั้งหมดให้การว่าหนีมาจากพื้นที่สแกมเมอร์ที่บ้านมิลละป่านจังหวัดเมียวดีเพราะกลัวจะถูกทางการเมียนมาจับกุมและกังวลเรื่องความไม่ปลอดภัยจากการปราบปรามสแกมเมอร์ในฝั่งเมียนมา เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไว้สอบปากคำจัดทำประวัติพร้อมดำเนินคดีตามกฎหมายก่อนผลักดันกลับประเทศค่ะ ส่วนกลุ่มชาวจีนกว่า 300 คนที่ก่อเหตุจราจล สร้างความวุ่นวายทำลายทรัพย์สินในสถานที่กักกันคนต่างด้าวสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเมื่อวานนะคะเจ้าหน้าที่จัดกำลังคุมเข้มป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีกพร้อมแยกแกนนำควบคุมเอาไว้อีกสถานที่หนึ่งและแจ้งดำเนินคดีข้อหาทำให้เสียทรัพย์มีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับขณะที่การสู้รบระหว่างทหารเมียนมากับกองกำลัง KNU บริเวณบ้านมิลป่านตรงข้ามกับตำบลมหาวันอำเภอแม่สอดกลับมารุนแรงอีกครั้งค่ะทหารเมียนมาพยายามยิงฝ่ายกะเหรี่ยงด้วยอาวุธปืนคอและส่งกำลังทหารเข้าปะทะกับฝ่ายกะเหรี่ยงหวังจะยึดพื้นที่บ้านมิลป่านให้ได้ ล่าสุดมีกระสุนจากการสู้รบข้ามมาตกที่ฝั่งไทยที่บริเวณโรงเรียนบ้านแม่โกนเกณฑ์ 4 นัด และมีลูกปืนคอ 60 กระสุนปืน RPG มาตกที่บริเวณฝั่งแม่น้ำเมยแต่ว่าไม่มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตค่ะ